มาจ้าตะลอนปลูกวันนี้ มาเปลี่ยนกระถางให้กับแคคตัสกันดีกว่า เริ่มต้นที่รองก้นด้วยหินภูเขาไฟ แล้วก็ใส่ดินลงไป เหยาะสตาร์เกิลจี เราทำแบบนี้ทุกๆกระถางเลยนะ แล้วก็เหยาะปุ๋ยออสโมโคสทีละกระถางแบบนี้เลย โปะด้วยดินปลูกอีกครั้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาต้นดิสโก้มาใส่ จัดให้ตรงๆแบบนี้ เล็งดีๆนะ แล้วก็เราจะใส่หินโรยหน้า เลือกได้ตามชอบเลย เราใส่เป็นหินกรวด สีแบบนี้ ค่อยๆโรย แล้วก็จัดต้นให้ตรง โอเค เรียบร้อย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆกระถาง เราใส่สตาร์เกิลจีกับปุ๋ยออสโมโคสทีละกระถางแบบนี้นะ เราไม่ได้ผสมลงไปในดินปลูก เพราะฉะนั้นทุกกระถางมั่นใจได้เลยว่ามีออสโมโคสและสตาร์เกิลจีแน่นอน